นี่นะครับจะเป็นศิลปะนะให้ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะหัวหมุนช่วงแรกนะครับตาลาย แต่ผมก็ปรับดีละ นี่นะครับคนเดินข้างในก็เยอะนะแต่คนอยู่หน้างานเยอะกว่านะครับ มีแต่ แบบว่าคนแบบว่ามียศมีตำแหน่งอ่ะ คล้ายแบบนายอำเภออบตเงี้ย ตำรวจตำรวจบริการเต็มที่ ผมจะไปถ่ายรูปแล้วโดนขวางหมดเลยผมก็เลยถ่ายไม่ชัดผมก็เลยเดินออกมาเลย อ่าโรงแรมนี่ก็สวยนะมีคนสนใจ เข้าไปพักด้วยนะเนี่ย สวยสวยโรงแรมเนี่ย โรงแรมอยู่ติดเลยนะครับถ้าใครมาเชียงคานเนี่ย รีสอร์ทจะเยอะมากเลย มีเกือบทุกหลังเลยนะครับถามถามหาตามราคาตามที่เรา อยากได้ห้องพักราคาเท่าไหร่ เนี่ยครับเขียนว่าว่างเนี่ยเห็นไหม เต็มหมดเลยครับโรงแรมไม่ต้องหายากเลยครับใครมาเชียงคาน เนี่ยนะครับ ก็จะมีโซนเสื้อผ้าครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะตัวละสองร้อยห้าสิบตัวละสองร้อยเองนะครับ เสื้อผ้าผู้หญิงนะ เสื้อผ้าแฟชั่นด้วยสวยนะครับ ใครมากับแฟนก็ซื้อให้แฟนได้นะครับ มีป๊อปคอร์นด้วยนะใครชอบป๊อปคอร์นนะยี่สิบบาทนะครับป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นสวยๆ ผมจะซื้อกินนี่หรือจะกินร้านอาหารผมดูก่อนนะครับดูก่อน ก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับ ผมเห็นยำแล้ว อยากกินนะครับมียำด้วยนะครับเนี่ยเห็นแล้วก็อยากเดี๋ยวดูก่อน ราคากลับมาอีกก่อน อีกรอบหนึ่ง เสื้อผ้านี้ตัวถูกๆนะครับเนี่ยตัวละแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับ เนี่ยไม่ไม่ถึงสองร้อยตัวละร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะ ก็สวยนะครับแต่มันมันถูกนะครับเนี่ยเสื้อแฟชั่นวัยรุ่นก็มีนะ แต่ผมว่าหลากหลายกว่าอยู่จตุจักรนะจตุจักรมันเสื้อผ้ามันเดิมๆนะ อันนี้มันเสื้อผ้ามันหลากหลายนะหลากหลายให้ดูนะครับ เนี่ยวันนี้คนก็เยอะนะคนเยอะมากเลย เนี่ยนะครับ อ่าก็มีเด็กเปิดหมวกอะ
那你们网床啊，
ก็มีร้านเสื้อผ้าขายนะ เนี่ย อ่าสต็อปหยุดดูเองเลยนะครับ ผมว่าจะพยายามช้าให้สุดแล้วนะครับเผื่อจะได้สต็อปดู อันนี้โซนเสื้อผ้านะอยู่ตรงใกล้ๆจะกลางแล้วเสื้อผ้า นี่ก็เบียร์นะอุดหนุนน้องเขาไปครั้งหนึ่งแล้วน้องเขาคงจะจำไม่ได้หรอก เบียร์วุ้นนะ เบียร์วุ้นร้านสวยนะครับร้านเนี่ยสวย นะอันนี้ก็เบียร์วุ้นร้านสวยนะร้านตำรับ เนี่ยสวยดี
นี่ไง อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยสวยดีเลย อันนี้เป็นร้านร้านแบบ ก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ข้าวต้มนะนะ ก็ เป็นร้านอาหารตาม ไหนอาหารแบบอาหารสำเร็จรูปอะอาหารอะไรอาหารอิ่มอะเขาเรียกอะ อาหารอาหารอิ่มท้องอะไม่ใช่ของว่างของรองท้องเงี้ย เนี่ยนะครับให้ดูวิวดูวิวนะครับ ถ้าเอาต่ำเวลาคนเดินตัดกล้องมันจะไม่เห็นวิวนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ร้านนี้สวยมากเลยนะครับร้านนี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ไอติมแคนตาลูปนะครับช่วงเย็นๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ร้อนเหมือนกันนะก็น่ากินอยู่ นะโรงแรมนะใครที่หาโรงแรมไม่ต้องหายากเลยนะครับมาเดินถนนคนเดินเลยนะครับเชียงคาน มีโรงแรมเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ผมก็จะเดินช้าๆสุดๆนะ ถ่ายภาพให้สวยๆสุดๆเสื้อผ้าเยอะมากเลย โซนเชียงคานเสื้อผ้าเยอะมากเลยผมว่าขายยากอยู่นะเพราะว่าคู่แข่งเยอะ นะมีทองมันนั้นด้วยทอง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 ย้อมอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศเชียงคาน นี่นะครับ นี่นะครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ บางทีก็เงียบมั่งนะครับ ผมคิดอะไรไม่ออกผมก็จะเงียบนะครับถ้าคิดออกผมก็จะพูดนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยเป็นผ้าแบบ อะไรไม่รู้ผ้าสไตล์ สไตล์มีแนวนิดหน่อยก็สวยนะใครอยากได้ก็สต็อปดูแล้วก็สนใจถ้าผ่านมาก็มาซื้อเลยนะ ร้านนะ ร้านสวยๆนะครับเนี่ย สวยมากเลย มีย่างเหมือนอาหารทะเลด้วยนะมีกุ้งย่างมีอะไรปลาหมึกพวกนี้ยำพวกนี้เยอะเลยนะครับ พวกนี้ โอ้ร้านสวยมากเลย มาบังทิวทัศน์เลยนะครับ คนบังทิวทัศน์เยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ดูร้านไปเรื่อยนะครับหลายร้านนะครับ นะครับอันนี้มันร้านเหมือนภัตตาคารจีนเลยร้านเนี้ย เหมือน ร้านคนจีนอะ โอ้บ้านไม้มุมนี้สวยนะครับบ้านไม้เนี่ย มีแสงด้วยสวยด้วย บ้านไม้สวยนะครับ มาเจอน้องนี่อีกแล้วนะครับ เนี่ยครับน้องเขาก็เปิดหมวกทุกวันเลยนะครับเสาร์อาทิตย์น้องเขาอยากมาดูน้องเขาก็ได้นะ